สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ ครูเกตเนาะสอนภาษาอังกฤษของน้องๆม.ปลาย GAT ภาษาอังกฤษเก่า 9วิชาสามัญภาษาอังกฤษ
ครับผม
IELTS SAT Verbal CUTEP
ครูเกตครับแล้ววิชาที่ครูเกตสอนคะแนนเต็มกี่คะแนนครับแล้วก็คะแนนแนะนำที่น้องๆควรทำได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
TGAT อย่างน้อยๆเนี่ย70 ขึ้นไปA-level เนื้อหาที่ออกสอบรวมทั้งจำนวนข้อและคะแนนเต็มเนี่ยเหมือน 9 วิชาสามัญเดิมแทบจะ
ก็คือ
100% 80 ข้อแล้วก็คะแนนเต็ม 100 คะแนน เลเวลของความยากง่ายน่าจะไม่ต่างกับ 9 วิชาสามัญเดิม สามารถดูเทียบเคียงได้
แล้วตัวภาษาอังกฤษความยากกับความง่ายของวิชานี้มันอยู่ตรงไหนครับถ้าให้เปรียบเทียบการสอนเป็นแนวสไตล์ของดนตรีเนี่ยสอนหนังสือเนี่ยเป็นสไตล์ดนตรีอะไรมีกลยุทธ์อะไรที่จะแนะนำน้องๆ
ภาษาอังกฤษนะคะมันเป็นทักษะเพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยการสั่งสมนะคะโดยเฉพาะคำศัพท์เนี่ยแหละ
คำศัพท์ต้องมีความรู้และมีเทคนิคในการทำข้อสอบมีอะไรจะฝากถึงน้องๆเกี่ยวกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษครับ
ค่ะ ค่ะ อย่าเครียดนะคะแล้วก็พยายามหาแรงบันดาลใจเริ่มจากสิ่งที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษให้มีความสุขค่ะ
ข้อสอบม.ปลายภาษาอังกฤษไม่ได้มีแค่วิชาเดียวมีทั้งTGAT ภาษาอังกฤษมีทั้งข้อสอบสามัญภาษาอังกฤษหรือที่เปลี่ยนชื่อเป็น A-Level รวมถึงน้องบางคนจะต้องไปสอบตัว IELTS ด้วยและแต่ละอันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงจะมีเทคนิคพิชิตยังไงสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดีนั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูนู่นก็พี่แต่นี่โค้ชเองเดี๋ยววันนี้เรามาฟังเทคนิคการพิชิตข้อสอบภาษาอังกฤษกันครับ สวัสดีครับน้องๆอยู่กับโค้ชพี่โจนะครับกับรายการนี่โค้ชเองรายการที่จะมาตอบสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบและถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลการศึกษาดีๆแบบนี้ฝากน้องกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับน้องๆอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราซึ่งเป็นกูรูด้านภาษาอังกฤษนะสอนมาหลายวิชามากเลยไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับครูเกตครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้ครูเกตแนะนำตัวกับน้องๆที่กำลังชมรายการนี้หน่อยนะครับ
ค่ะก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะครูเกตเนาะชื่อจริงพัชรพรตันทะตะไนนะคะชื่อยากนามสกุลยากก็ไม่ต้องจำก็ได้นะคะก็เรียกครูเกตนะคะสั้นๆง่ายๆเนาะก็ครูเกตเนี่ยรับผิดชอบนะคะสอนภาษาอังกฤษของน้องๆม.ปลาย
ครับผม
ที่จะเอาไปใช้สอบเข้านะคะหลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นภาคไทย
ครับ ภาคไทย
เราก็
มีแล้วก็มีเสียงในฟิล์มใช่ไหมครับไม่ใช่
<laughs> จะมี โอ้ ค่ะ
ภาคไทยคือน้องที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยรัฐบาลฝั่งไทย
ใช่ใช่
นะเราเรียกว่าภาคไทยเดี๋ยวน้องจะงง
ค่ะ
ภาคไทยครูเกตสอนอะไรบ้างครับ
ก็มี2ตัวเนาะภาคไทยนะคะจะมี GAT ภาษาอังกฤษเก่า
ครับผม
แล้วก็มี9วิชาสามัญภาษาอังกฤษ 2 ตัว
อ๋อก็คือเปลี่ยนชื่อเป็น TGAT ภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นตัว
ค่ะ A level
A-Level เรียบร้อยนะครับแล้วก็ของภาคอินเตอร์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ภาคอินเตอร์ใช่ค่ะ
อันนี้เพียบเลยเนาะ
เยอะหลายตัวค่ะจะมี IELTS นะคะ
IELTS นะฮะ
มี SAT Verbal
SAT Verbal นะครับ
ค่ะแล้วก็มี CUTEP
CU-TEP เลยฮะ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่มีย่อยๆสำหรับคนที่เรียน TU-GET และอื่นๆอีกมากมายละกันนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตนะให้ครูเกตมาแนะนำในส่วนของฝั่งที่น้องจะสอบภาคไทยเป็นหลักดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่จบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครูเกตครับแล้ววิชาที่ครูเกตสอนเนี่ยข้อสอบมันมีสัดส่วนเป็นยังไงคะแนนเต็มกี่คะแนนครับแล้วก็คะแนนแนะนำที่น้องๆควรทำได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะก็เริ่มด้วย TGAT ก่อนเลยแล้วกันนะคะซึ่งเป็นข้อสอบ
อืมครับ
GAT เก่านะคะคือด้วยความที่ปี 66 เนี่ยเป็นข้อสอบเขาทำใหม่หมดเลยเราก็เลยต้องขออนุญาตพูดถึงข้อสอบเดิมเพื่อเทียบเคียงนะคะ
ครับผม ครับ
อย่าง GAT รุ่นเก่าเนี่ยข้อสอบภาษาอังกฤษเนี่ยถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของข้อสอบก็คือคิดเป็น 150 คะแนนมี 60 ข้อนะคะก็เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างมีเวลาให้ทำเยอะ GAT ตัวเก่านะคะแล้วก็เลเวลความยากเนี่ยถือว่ากลางๆไม่ยากไปไม่ง่ายไป
อืม ครับ
นะคะ
ใช่เหรอครับเห็นน้องแต่ละคนบ่นว่าภาษาอังกฤษ GAT ที่ทำกันไม่ได้เลย
คือถ้าเทียบกับตัวที่สอบเข้าอะค่ะ GAT ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
อ่า
GAT จะง่ายกว่า 9 วิชาสามัญและแน่นอนว่าง่ายกว่าตัวที่เป็นอินเตอร์อย่าง
ครับ
IELTS หรือว่า SAT Verbal GAT เนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีเวลาให้ทำแล้วก็สามารถทำได้ทันตามเวลาแล้วก็สามารถที่จะคาดหวังคะแนนที่สูงหรือว่าสวยๆหน่อยได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็ถ้าเราไปพูดถึงว่าควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ก็ข้อสอบ GAT ที่ผ่านมาเนาะถ้าไม่นับปีล่าสุดนะคะปีก่อนๆเลยเนี่ยคือมันมี2 part ที่เป็น GAT เชื่อมโยงเนี่ยเด็กเยอะมากที่ได้คะแนนเต็ม 150 ในส่วนเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตัดกันที่ภาษาอังกฤษเลยจะวัดกันที่ภาษาอังกฤษเหมือน
อืม อืม
GAT เชื่อมโยงเนี่ยแทบจะไม่มีผลอะไรเพราะว่าทุกคนก็ได้150 150 กันหมดอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยข้อสอบคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีผลมากแล้วก็ยิ่งถ้าเราได้เยอะเท่ากับว่าเราได้เปรียบเพราะว่าคะแนน GAT เนี่ยใช้กันทุกคณะเป็น base ว่าทุกคนต้องมีคะแนนตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นระบบเก่าเนี่ยจาก150อย่างน้อยๆเราต้องได้เกิน100
เกินร้อย
ใช่ค่ะ เกินร้อยแล้วก็ถ้าอยากแข่งถ้าเราเริ่มมองว่าคณะ top หน่อยมหาวิทยาลัย top หน่อยก็ควรจะเป็น110ขึ้นไป
อืม
แล้วก็ถ้ามอง top จริงๆถ้าพูดถึงแบบจุฬาธรรมศาสตร์ คณะ top อะค่ะก็ต้อง120ถึง125
หนึ่ง <laughs> ก็คือภาพรวมของ GAT อยู่ที่ประมาณ270บวกบวก
ค่ะ ใช่
ประมาณนั้นเลยนะฮะทีนี้พอเป็น
ค่ะ
TGAT ตัวใหม่คะแนนเต็ม300เป็น3ส่วนครูเกตมองว่าเฉพาะส่วนภาษาอังกฤษตรงเนี้ยก็ควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ถ้าเต็มร้อยนะคะคือเรายังไม่รู้เลยว่าความยากง่ายของข้อสอบTGAT ตัวใหม่ภาษาอังกฤษเนี่ยมันอยู่ที่ระดับไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราคิดเป็นภาพคร่าวๆก่อนอย่างคะแนนร้อยเนี่ยทุกคนค่อนข้างที่จะเจอบ่อยแหละ
ครับ
เราก็คิดเป็นเหมือนเกรดก็ได้ค่ะว่าถ้าเราอยากจะแข่งขันมีศักยภาพในการแข่งขันกับเพื่อนเนี่ยก็ควรจะ อย่างน้อยๆเนี่ย70ขึ้นไป
70ขึ้นไปนะยังไม่มีใครเห็นข้อสอบนะครับเพราะ
ค่ะ แต่ยังไม่มีใครเห็นข้อสอบใช่ใช่ค่ะต้องบอกไว้ก่อน
ฉะนั้น 70เราตั้งไว้ก่อนเราตั้งไว้ก่อนลูกนะเราตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้ ใช่ค่ะ
นะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวพอไปทำจริงๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลดทอนกันอีกทีนึงดูจากคะแนนจริงๆในปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในส่วนอังกฤษสามัญเดิมที่เปลี่ยนชื่อเป็น A-Level อะครับครูเกตคิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงแล้วคะแนนน้องควรจะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็สำหรับA level นะคะของภาษาอังกฤษเนี่ย เหมือนว่า blueprint ข้อสอบจะออกมาแล้วนะคะ
อ่า
คือตัวที่เนื้อหาที่ออกสอบอะค่ะรวมทั้งจำนวนข้อและเวลาคะแนนเต็มเนี่ยเหมือน 9 วิชาสามัญเดิมแทบจะ
ก็คือ
100%
80ข้อเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
แต่เป็น 80 ข้อใช่ค่ะ 80 ข้อแล้วก็คะแนนเต็ม
อืม
100 คะแนน แบ่งเป็น 3 part เหมือนเดิม คือจะเป็น conversation 20 ข้อนะคะ แล้วก็เป็น reading 40 ข้อ แล้วก็เป็นส่วนที่เขาเขียนว่าเหมือนเป็น writing ซึ่งจริงๆมันคือ grammar ก็อีก 20 ข้อ
ครับผม
ค่ะ เหมือนเดิมเลย เพราะฉะนั้นคิดว่าเลเวลของความยากง่ายน่าจะไม่ต่าง แทบจะไม่ต่างกับ 9 วิชาสามัญเดิม สามารถดูเทียบเคียงได้
อืมแล้วคะแนนแนะนำควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ คะแนนแนะนำ คะแนนแนะนำว่าเทียบถ้าพูดถึง 9 วิชาสามัญเดิมก่อนเนาะ9วิชาสามัญเนี่ยภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกว่าเป็น speed test ก็คือข้อสอบเยอะเวลาน้อยต้องรีบทำนะคะเพราะฉะนั้นคะแนนเนี่ยมันก็จะไม่ได้สูงมากหรือว่าสูงขนาด GAT นะคะแล้วก็ตัวเลเวลความยากของ 9 วิชาสามัญเนี่ยก็จะยากกว่า GAT อังกฤษด้วย เพราะฉะนั้นคะแนนเนี่ยจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดอยู่ที่ประมาณ 65 ขึ้นไปถึง 70 อย่างเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นให้ aim ไว้สัก 70 ก็ได้ค่ะ
ครับผมโอเคนะฮะก็แนะนำอยู่ที่
ค่ะ
60-70 คะแนน
ค่ะค่ะได้
นะครับทำให้ได้ครับตั้งเป้าสูงๆไว้ก่อนเนาะไปลุยเรามาพูดถึงในส่วนของ
ใช่ค่ะ
IELTS สักนิดหนึ่งละกันนะครับครูเกตแต่ภาคฝั่งอินเตอร์หน่อยนะครับ IELTS เนี่ยครับคะแนนแนะนำของ IELTS มันยังไงมันคะแนนเต็มเท่าไหร่น้องบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก
ค่ะ
ครับ
IELTS นะคะเป็นข้อสอบที่วัดทักษะภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น4ส่วนนะคะก็คือส่วน listening เราต้องฟังจริงฟังเทป
ครับผม
แล้วทำตอบนะคะแล้วก็ reading ก็คืออ่านบทความและตอบ ซึ่งอันเนี้ยเด็กไทยจะถนัดเพราะว่าข้อสอบภาคไทยก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีwriting ต้องเขียน essay 2ตัวนะคะแล้วก็ speaking ก็คือต้องพูดจริงๆพูดกับคนที่เขาเรียกว่าเป็นexaminer
ครับผม
นะคะพูดเหมือนพูดคุยกันเลยประมาณ 15 นาที ซึ่ง IELTS เนี่ยคะแนนแต่ละ part เนี่ยเขาจะแยกกัน เรียกว่าเขาจะเรียกว่าเหมือนเป็นเขาใช้คำว่า band นะคะ IELTS เนี่ยจะมี band ตั้งแต่ 1.0 ไปจนถึง 9.0 แล้ว
อืม
band เนี่ยจะแบ่งเป็นทีละจุด5ค่ะ ก็คือคะแนนเราจะลงที่ 1.0 1.5 2.0 2.5 ขึ้นไปเรื่อยๆถึง 9.0 นะคะ แล้วก็คะแนนที่ใช้ส่วนใหญ่คือ IELTS เนี่ยอาจจะใช้กับการเข้าอินเตอร์บางคณะที่ไทยนะคะ
ครับ
มหาวิทยาลัยในไทยหรือว่าไปต่อต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับปริญญาตรีเขาจะขอที่ 6.0 ขึ้นไป
อื มนะครับ
เป็นแต่ว่าคือปกติเนี่ยคะแนน IELTS จะขอ 2 ตัว คือเป็นคะแนนแต่ละ part แล้วก็คะแนนรวมหรือว่า overall ที่เอา 4 part มาบวกกัน
ครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่ overall เนี่ยมันจะขอมากกว่าคะแนนแต่ละ part ประมาณจุด5อย่างเช่นสมมุติว่ามหาลัยนี้เนี่ยขอ overall 6.5 และขอแต่ละ part ต้องได้อย่างต่ำ 6.0 ทุก part จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคะแนนที่
อืมครับผม
safe สำหรับ IELTS นะคะ แนะนำเป็น 6.0 overall และ 5.5 ทุก part
เสริมครูเกตอีกนิดนึงนะครับจริงๆก็ยังมีภาคไทยนะครับอย่างเช่นเด็กที่จะสอบเข้าคณะแพทย์แล้วจะยื่นรอบ port ก็จำเป็นจะต้องมีคะแนนส่วนของ IELTS และ BMAT ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ศึกษาเอาไว้เนิ่นๆนะครับสำหรับใครที่เตรียมตัวสำหรับการยื่นรอบ
ค่ะ
port นะครับครูเกตครับแล้วตัวภาษาอังกฤษเองเนี่ยที่ครูเกตสอนมาเนี่ยครูเกตคิดว่าความยากกับความง่ายของวิชาเนี้ยมันอยู่ตรงไหนครับ
ก็พูดถึงความยากก่อนนะคะก็ ทุกคนน่าจะส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกันหมดเนาะเพราะว่าเราเป็นคนไทยนะคะและคนไทยแปลว่า
<laughs> แปลว่าอะไรครับ
เราก็ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษถูกไหมคะหรือว่าตั้งแต่เล็กๆเนี่ยเราเรียน
อ่า
ABC เนาะตั้งแต่แบบอนุบาลนะคะแล้วเราก็เรียนเหมือนเดิมมันไม่มีแบบ ความแรงจูงใจให้เราชอบเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าครูเนี่ยอาจจะสอนแบบเปิดหนังสือแล้วก็สอนน่าเบื่อน่าเบื่อนิดหนึ่งวิธีการเรียนภาษาอังกฤษของเด็กไทยในโรงเรียนไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะผิดธรรมชาติของการเรียนภาษาเพราะว่าเราเริ่มจากการอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
อืมครับ
อันนี้ก็เลยเป็นความยากว่าหนึ่งมันไม่ใช่ภาษาแม่ของเราแล้วก็สองคือเรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนก็ไม่ค่อยสนุกนะคะก็เลยอาจจะทำให้หลายคนนะมีความรู้สึกในแง่ลบกับภาษาอังกฤษแล้วก็แบบไม่ชอบนะคะ
อืม
แต่ทีนี้ก็จะพูดถึงความง่ายของมันเหมือนกันมันก็ไม่เชิงว่า
มีด้วยเหรอครับความง่าย
<laughs> ไม่เชิงว่าเป็นความง่ายแต่ว่า เป็นข้อดีนะคะโดยเฉพาะคนอาจจะมีน้องบางคนที่ชอบภาษาอังกฤษจากอะไรอย่างเช่น
<laughs> ครับ
ชอบดูหนัง ชอบดูซีรีส์ชอบฟังเพลงนะคะพวกนี้คือมันเป็นการเรียนเนื่องจากภาษาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นทักษะ
อืม
มันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องนั่งเรียนในห้องเรียนตลอดเวลาเราสามารถเรียนรู้จากสื่ออื่นๆได้แล้วก็น้องบางคนเนี่ยอย่างเช่นที่ยกตัวอย่างค่ะสมัยนี้ดู Netflix อะไรต่างๆเนี่ยมากมายหรือแม้แต่คอนเทนต์ใน
อืม
YouTube ที่แบบเราดูยูทูบเบอร์ชาวต่างชาติพูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะมันช่วยได้มากเรามีทักษะตรงเนี้ยซึ่งพอมันเป็นทักษะปุ๊บเนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงว่าเวลา
ครับ
เด็กบางคนทำข้อสอบถ้าเด็กที่เขาชอบใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ยถ้าเป็นข้อสอบในระดับในโรงเรียนเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือสอบวิชาภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าเขาใช้อยู่แล้วนะคะแต่ก็จะพูดถึงนิดนึงว่าแม้ว่าเป็นทักษะอย่างที่บอกเนี่ยแต่ถ้าเราพูดถึงการทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยซึ่งเป็นข้อสอบที่เราเรียกว่ามันเป็น
อืมครับ ครับ
standardized test ก็คือมีการออกเป็นกลยุทธ์การออกข้อสอบมา มันมีขั้นตอนมีเทคนิคในการทำนะคะเพราะฉะนั้นเด็กที่ตั้งใจดูเทคนิคของข้อสอบและศึกษาข้อสอบเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำคะแนนได้สูงเช่นเดียวกัน
กับคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเก่งนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะคล้ายๆกับวิชาภาษาไทยเลยที่พี่หนูนาได้บอกเอาไว้เนอะว่าคนที่ใช้ภาษาไทยอย่างเราใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวันได้คล่องเนี่ยไม่จำเป็นว่าเราอาจจะต้องทำข้อสอบวิชาภาษาไทยได้คะแนนดีนะครับเพราะว่าภาษาที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับภาษาที่อยู่ในข้อสอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ขอเสริมกับพี่เกดอีกนิดนึงนะครับก็คือว่าอย่างการที่เราได้เรียนภาษาอังกฤษจากสิ่งที่เราชอบหรือเรามีความสนุกมีทัศนคติในแง่บวกกับวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยที่จะทำให้เราเรียนภาษาอังกฤษได้ดีในอนาคตอย่างผมเองเนี่ยก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเจอครูภาษาอังกฤษคนแรกแล้วประทับใจมากแล้วเราชอบมากหลังจากนั้นเราก็เลยชอบวิชาภาษาอังกฤษมาตลอดนะครับนะแล้วก็หลานที่บ้านเหมือนกันพูดถึง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
Netflix นะครับก็คือตอนนี้ได้สำเนียงคือเป็นเด็กอนุบาลแต่สามารถพูดภาษาอังกฤษจนกระทั่งผู้ใหญ่อายอย่างเช่นเวลาจะบอกคุณอาว่าขอช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
ค่ะ
I would like some chocolate คือสำเนียงมาแบบโหอาอายอะ
ใช่ ค่ะ
อาอายเพราะฉะนั้นก็คือเป็นทักษะก็เกิดจากการฝึกฝนใช้บ่อยๆก็จะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ทักษะผสมศึกษาข้อสอบนะคะและเราก็จะ
ครับผม พิชิตข้อสอบ
แน่นอนค่ะ
แล้วก็ใช้ได้อย่างดีด้วย
ค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ มาถึงคำถามนี้ครับครูเกตถ้าให้เปรียบเทียบการสอนของครูเกตเองเนี่ยเป็นแนวสไตล์ของดนตรีเนี่ยครูเกตคิดว่าตัวเราเองเนี่ยสอนหนังสือเนี่ยเป็นสไตล์ดนตรีอะไรครับ
คิดว่าเหมือน classical music ค่ะ
Classical music เลยทำยังไงครับครูเกต
ค่ะ ก็คือคลาสสิกความคำว่าคลาสสิกนะเหมือนสอนภาษาอังกฤษไปในตัวนะคะอะไรที่เราบอกว่ามันเป็นคลาสสิกเนี่ยคือมันเป็นพื้นฐาน
อืม
ที่จะเอาไปต่อยอดสู่อย่างอื่นคือสไตล์การสอนของครูเกตเนี่ยจะชอบที่จะลงไปถึงพื้นฐานเลยจะชอบอธิบายลงไปถึงว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างบางทีเราเรียนหรือสอนคอร์สที่เป็นตะลุยโจทย์อย่างเงี้ยค่ะคือสไตล์ของเกดเนี่ยจะไม่ได้ชอบที่จะแบบว่า บอกเฉลยแล้วจบ
อ่าฮะ
ชอบที่จะลงไปแล้วก็อธิบายให้เหมือนกับว่าให้เด็กเนี่ยเกิดความเข้าใจให้มากที่สุดมันก็เลยเหมือนกับดนตรีคลาสสิกตรงที่ว่ามันเป็นพื้นฐานที่เราเอาไปต่อยอดได้ไม่ว่าข้อสอบมันจะยากขนาดไหนอย่างเรานึกถึงดนตรีบีโธเฟนนู่นนั่นนี่ใช่ไหมคะมันจะมีแบบช่วงที่แบบยากมากตึ๊ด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 อย่างเงี้ยก็คือถ้าเราพื้นฐานดีเราก็ไปต่อได้ข้อสอบยากขนาดไหนก็ไม่มีปัญหา
อื ม โอ้ลึกซึ้งคลาสสิกนะครับมีความเข้มข้นในบางจังหวะอะไรแบบนี้ของดนตรีนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับผู้หญิงคนนี้นะครับน้องพยายามติดตามคนคนนี้ให้ดีๆนะวันนี้สัมภาษณ์กันอาจจะเล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีอะไรอีกเยอะต้องติดตามครูเกตให้ดีๆนะครับครูเกตครับแล้วครูเกตมีกลยุทธ์อะไรที่จะแนะนำน้องๆที่กำลังดูรายการนี้อยู่ว่าเราจะทำยังไงถึงจะพิชิตข้อสอบภาษาอังกฤษได้คะแนนดีบ้างครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกเนาะภาษาอังกฤษนะคะมันเป็นทักษะเพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยการสั่งสมเหมือนเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพื้นฐานของการเรียนภาษาทุกภาษาเลยเนี่ยคือคำศัพท์เนี่ยแหละ
คำศัพท์สำคัญ
เพราะฉะนั้น ต้องสะสมอะค่ะดูไปเรื่อยๆเพราะว่าน้องบางคนอาจจะมีความแบบโอ๊ยฉันฟิตเดี๋ยวก่อนสอบ2วันฉันนั่งอ่านเลย2,000คำอะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
ซึ่งมันอาจจะเนาะมันมีเด็กทำได้นะคะอันนี้แบบว่าครูเกตยอมรับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนแล้วมันจะสร้างความเครียดให้เราสูงมากเพราะฉะนั้นก็อยากอย่างที่บอกนะคะเป็นทักษะใช้เวลาในการค่อยๆดูไปเรื่อยๆค่อยๆสะสมคลังคำศัพท์เพื่อที่จะเป็นพื้นฐานในการต่อยอดไปสู่ part grammar หรือว่าจะเป็น reading ก็ตามนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือไม่สามารถที่จะแบบอ่ะเราไม่ได้มีของวิเศษแบบโดเรมอนนะครับที่แบบเอามานาบแล้วซีล็อกลงไปหรือว่ากินวุ้นแปลภาษาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคแล้วก็ในแง่ของมีตัวอย่างไหมครับว่าตัวอย่างในการที่แบบน้องจะทำข้อสอบ part ไหน ทำยังไงให้มันแตกต่างจากที่น้องทำอยู่และได้คะแนนดีขึ้นบ้างครับ
ก็หลักๆชัดๆเลยค่ะข้อสอบภาษาอังกฤษในปัจจุบันเนี่ยทุกตัวไม่ว่าจะเป็นภาคไทยหรือภาคอินเตอร์มันจะมีส่วนที่เป็น reading
Reading ครับ
ใช่ค่ะซึ่ง reading ของทุกตัวเนี่ย
ยาขมสำหรับเด็กไทย
ยาว ยาวนะคะยาวแบบประมาณหนึ่งหน้า
ครับ
A4 เนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยปกติฉันอ่านสนุกสนุกฉันยังไม่อ่านเลยนี่ต้องมาอ่านแล้วทำข้อสอบนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อสอบ reading เป็นข้อสอบที่มีทริคและมีเทคนิค นะคะคือเราเนี่ยอย่าไปยึดติดว่าฉันจะต้องอ่านทุกคำฉันจะต้องแปลออกทุกคำถ้าฉันอ่านตกไปคำนึงโอ๊ยไม่รู้เรื่องแล้วมันไม่ใช่นะคะเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกคือเราเรียนรู้ได้ว่าโจทย์จะชอบถามคำถามซ้ำๆเดิมๆนะคะผู้เขียนต้องการอะไรผู้เขียนแบบว่ามีความคิดเห็นอย่างไรอะไรเป็นชื่อเรื่องที่ดีที่สุดของอันนี้มันเหมือนเดิมอะค่ะเพราะฉะนั้นเราศึกษาข้อสอบแล้วก็ใช้เทคนิคบางอย่างอย่าง
อืม
part reading เนี่ยชัดๆเลยคือเขาเรียกว่าเป็นการ skim แล้วก็สแกนมันจะมี2คำ skim ก็คืออ่านเร็วๆนะคะแล้วก็สแกนคือการจับเลยว่า
ครับผม
keyword ตัวนี้คือคำถามเขาถามตัวนี้เราไปสแกนหาคำตอบในโจทย์
ครับผมนะฮะ
ค่ะแล้วก็เป็น part ที่ในข้อสอบแต่ละตัวเนี่ยจะออกเยอะมากบางตัวเนี่ยครึ่งหนึ่งของข้อสอบทั้งหมดแต่ว่าถ้าเราทำคะแนน part นี้ได้ก็คือจะแบบว่าช่วยให้คะแนนเรามัน boost ขึ้นมาได้เยอะมาก
ใช่แล้วก็เห็นข้อสอบ reading มีสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะมากโดยเฉพาะ
ค่ะ
ในตัว A level คือประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องอาศัยเทคนิคอย่างเดียวเลยไม่งั้นนะน้องจะไม่สามารถทำไม่ใช่แค่ไม่ได้คะแนนนะน้องจะทำไม่จบน้องจะหมดแรงก่อนเห็นหลายๆคนทำไปแล้วก็น็อกคาไปเลยนะฮะอย่างคำถามที่เจอบ่อยๆนะครับว่าเนี่ยผู้เขียนต้องการอะไรอย่างเงี้ยน้องหลายคนตอบง่ายมากเลยก็ไปถามผู้เขียนเอาสิแล้วตอบแบบนั้นก็ไม่ได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องศึกษาทั้งต้องมีความรู้และมีเทคนิคในการทำข้อสอบนะฮะโอ้อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณครูเกตมากเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับครูเกตมีอะไรจะฝากถึงน้องๆที่กำลังดูรายการนี้อยู่บ้างครับเกี่ยวกับการเรียนวิชาภาษาอังกฤษครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ อย่าเครียดนะคะแล้วก็พยายามหาแรงบันดาลใจนะคะที่ทำให้เราแบบจะลองไปดูอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษลองไปอ่านอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะว่าทุกคนทำได้เพราะว่าภาษาเป็นทักษะยิ่งถ้าเราได้ภาษาอังกฤษนะมันสามารถไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งแบบ
ท้อ
<laughs> ท้อเห็นภาษาอังกฤษแล้วแบบว่า no ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
<laughs> นะ
ก็ ลองดูนะคะโดยเริ่มจากสิ่งที่ชอบก่อนก็ได้พวกอะไรที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น pop culture เป็นเพลงหนังละครซีรีส์นะคะก็เรียนภาษาอังกฤษให้มีความสุขค่ะ
ครับ ครับเห็นด้วยกับพี่เกดนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ชื่นชอบภาษาอังกฤษก็มักจะมีแรงบันดาลใจเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเช่นอาจจะเป็นดาราเป็นการดูหนังฟังเพลงแบบนี้ได้หมดเลยนะครับขอให้มันเป็นเรื่องที่มันดีแล้วก็มันทำให้เราพัฒนาขึ้นไปได้นะครับอย่างที่บอกภาษาอังกฤษจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่เครื่องมือแล้วก็เป็นทักษะน้องจะสามารถเอาภาษาไปต่อยอดกับสิ่งต่างๆได้มากมายเลยแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าภาษาของน้องเนี่ยมันกลายเป็นอุปสรรคแทนที่น้องจะได้เรียนรู้โลกกว้างอีกมากมายเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นประตูที่ปิดกั้นเราไว้สู่กันที่เราจะไปสู่ความรู้อื่นๆได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เกดมากๆเลยนะฮะที่มาให้เทคนิคดีๆแบบนี้นะครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากน้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็มาติดตามกันนะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเชิญใครมาพูดคุยในเรื่องของเทคนิควิชาอื่นๆกันอีกนะครับแต่วันนี้นะครับคุณพี่เกดครับก่อนที่เราจะลากันนะเป็นธรรมเนียมของคนมารายการนี้เราจะต้องมีท่าด้วยนะผมซ้อมคุณพี่เกดก่อนนะเราไปทางซ้ายทีนึงก่อนแล้วไปทางขวาชี้ไปข้างหน้าแล้วก็ชี้กลับมาหาตัวเราเองอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับสารพันปัญหาสำหรับเด็กเตรียมสอบถามใครจะตอบดีนั่นก็เพื่อนโน่นก็ครูนู่นก็พี่แต่นี่โค้ชเองวันนี้โค้ชพี่โจ้
และครูพี่เกดนะคะ
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะไปแล้วบาย
บ๊ายบายค่ะ